ครับมาดูงานที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เตรียมส่งลูกค้านะครับ เคสนี้ก็เป็น Volvo นะครับ ที่ กันชนหน้าโดนชนมานะครับ ที่ชนมาแล้วก็แตกฉีกนะครับ ตรงนี้นะครับที่ฉีกเลย แตกฉีกเลยนะครับ โดยปกติก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าของเราก็ถ้าชิ้นงาน ไม่ฉีกจนแตกหลุดหายก็เชื่อมซ่อมได้นะครับ อันนี้ก็เตรียมส่งลูกค้า เดี๋ยวจะขึ้นภาพ ก่อนซ่อมให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ ที่ซ่อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่อยู่ด้านหลัง กันชนหลังก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับ ทำสี เข้ากับตัวรถ สวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวเคสนี้ก็จะนำรถไปส่งลูกค้านะครับ หูยึดตรงนี้ก็ แนบชิดสวยงามนะครับ เตรียมส่งเรียบร้อยครับ ที่แตกฉีกด้านใน เรียบร้อยครับ